Championship Course ในที่นี้มันคือกรีนแข็ง
ครับ
กรีนเร็ว แล้วก็ระยะยาว จากขอบเข้ามาแค่สามเงี้ย แล้วเนี่ยริมน้ำเข้าไปแค่สามขึ้นมาเงี้ย มันก็ทรมานจิตใจน่าดู
ใช่
ครับ เพิ่มความยากอีกนิดหนึ่งนะครับลองใส่ลมดูสักนิดหนึ่ง
ผมด้วยเลย
ผมไม่ทันขอเลย คุณใจตรงกับผมมากเลย
ครับ ครับ
มีเสียงถอนหายใจเกิดขึ้น มีเสียงถอนหายใจเกิดขึ้นเล็กน้อย โอ้โห
รอด สวยมาก
เขาตีดีจริงๆตอนนี้
ก็โดยพัตต์ไกลหน่อย
เฮ้ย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  ท่านผู้ชมครับในช่วง Equipment วันนี้ โปรฟีเวอร์มาเป็นแขกรับเชิญให้กับผมกับโปรแต๊ปอีกแล้วนะครับ
ครับ
topic การคุยวันนี้คือ Championship Course คือสนามกอล์ฟเนี่ยมัน สำหรับคนที่ไม่ตีกอล์ฟสนามกอล์ฟก็คือสนามกอล์ฟบางคนเข้าใจว่าสนาม
ครับ
drive คือสนามกอล์ฟยังมีเลยพี่เคยเจอ
อืม
เขาไม่ได้เล่นกอล์ฟกับเราด้วยแต่พอเราลงมาเล่นกอล์ฟปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มสัมผัสได้ครับว่าสนามกอล์ฟแต่ละสนามมัน
ครับ
มันยากง่ายไม่เหมือนกัน มันออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แตก
ใช่ครับ
อืมครับ
ต่างกัน บางสนามมันเป็น resort course
อืม
ใช่ไหม resort course มันคือเพื่อท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
คนบินมาพักผ่อนใส่กางเกงขาสั้นตีได้ไม่ห้ามอยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ไม่พิธีรีตรองเยอะแยะใช่ไหมแล้วสนามโดยทั่วไปก็จะไม่ยากจนเกินไป
ครับ
เพราะต้องการให้คนมาพักผ่อนตีกอล์ฟสนุก
อืม
สนามกว้างๆ
อืม
แบบรับสั้นๆ ไม่มีอะไรมากกรีน
ใช่
ใช่
ไม่เร็วนุ่มๆนะครับ
โอ้
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราจะทดสอบฝีมือตัวเอง หรือทดสอบฝีมือคนเก่งๆ สนามมันก็ต้องท้าทายกว่าเดิม
ครับ
นะครับ อาจจะเคยได้ยินชื่อรายการเนี่ยต่อท้ายด้วยคำว่า Championship แต่นั้นมันเป็นชื่อรายการ คำว่า Championship Course ในที่นี้สนามเพื่อแข่งขัน Championship ซึ่งซึ่งอย่างทัวร์โปรทั้งคู่แหละจริงๆแล้วก็จะคุ้นเคยกันดี
ครับ
ครับ
ในมุมมองของทั้งคู่มีคุณสมบัติยังไงบ้างถึงจะ qualify ว่าเฮ้ยเนี่ยคือ Championship Course มันจะต้องมี อะไร
สนามไกล
สนามยาวนะครับ
ยาวใช่ไหม
ยาว
รับยาวครับกรี
ครับ
ส่วน
นแข็ง firm
อืม
กินเร็ว
อืม
นะครับ รับก็ รับก็จะหนาในจุดที่อ่า
จะหนาหนากว่าปกติอืมใช่
อย่างขอบกรีนจะหนามากๆ
ใช่ ๆ
ข้าอ่า
อืม
ข้างแฟร์เวย์ก็อาจจะ เหนื่อยหน่อย แบบไม่ใช่ตีแบบสบายๆนะครับ
<chuckles> อืม
ซึ่งในความเป็นจริง ชีวิตนักกอล์ฟคนหนึ่ง อาจจะไม่เคยเจอ Championship Course เลยก็ได้
ครับ
ถ้าคุณไม่ใช่ทัวร์โปร เพราะสนามที่เราตีอยู่ในปกตินี้เนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเราจะตีในสนามที่เขาให้แข่งแมตช์โปรแต่สัปดาห์ที่เราไปตีมันไม่ใช่สัปดาห์แข่ง
อืม
ย่ามตัดไม่ยาวเท่ากันเลี้ยงรับไม่ยาวเท่ากันไม่หนา
ครับ
ครับ
เท่ากันกรีนไม่แข็งเท่ากัน พวกนี้เขาเจอบ่อยกว่านะครับเดี๋ยวจะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันเอื้ออำนวยให้เราสามารถจะกำหนดสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นเพราะอย่างตอนนี้ข้างนอกฝนตกเราไปถ่ายกันไม่ได้เราถ่ายกัน indoor นะสบาย condition ของหลุมตอนนี้พี่โปรแต๊ปตั้งไว้ให้โปรฟีเวอร์ตีคือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหลา
ครับ
นะครับอันนี้สนามจริงใช่ไหม
สนามจริงครับ
แนะนำสนามหน่อยเพราะว่าแฟนคุณเล่นมาแล้ว
<laughs> ก็ชื่อสนาม The Farm นะครับ
อืม
จะอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย แอล เอนะครับ
อืม
ก็สนามนี้ ได้ข่าวว่าค่อนข้างโหดเอาเรื่องอยู่
อืม
นะครับ ไม่ไกลมากแต่
ลม อืม
อืม
แคบ แล้วกินเร็วมาก
แคบแล้วกินเร็วโอเค
ครับ
อ่ะ อันนี้เซต ค่ากลางไว้ครับฟีเวอร์
ครับ
จากตรงนี้ไปธงหนึ่งร้อยแปดสิบหลา
อืม
ฟีเวอร์ approach หนึ่งร้อยแปดสิบหลาไปไปที่ธงให้ดูก่อน
โอเคครับ
ใน condition ปกติ
โอเคครับ
นะครับอันนี้เราเรา set condition ปกติเพราะว่า ในการที่จะให้เห็นแล้วก็ทดลองกันว่า Championship Course มันต่างจากที่เราคุ้นเคยกันยังไงเนี่ยบังเอิญการตั้งค่ามันสามารถทำได้ในคอมพิวเตอร์ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ก็กรีนไม่
โปรแต๊ปก็จะทำให้
กรีนเอาแบบไม่แข็งมากนะครับออก
อ่ารีสอร์ทก่อนเซตแบบ resort course ก่อนถ้าพวกเราไปตีกัน
รีสอร์ทก็ กรีนนุ่มนะครับ
อ่ากรีนนุ่ม
ไม่เร็ว
ไม่เร็วเกินไป
นะครับ ไม่มีลมอะไรเลยนะครับ
โอเคโอเค
พี่แท็บข้ามน้ำเท่าไหร่อ่ะ
โอเค ข้ามน้ำร้อยเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบอ่าโอเคครับก็คือตีไปตรงๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมตีเข้าธงอันนั้นสมมุติว่าเป็นหลุมจริงเพราะมันก็คือหลุมจริงจำลองมา
โอเคครับ
วันนี้เขาเข้าฝั่งถูกด้วยนะ เข้าฝั่งขวาของธงเพื่อเลี่ยงน้ำใช่ไหมครับ
โดนไม่ดีครับวันนี้ ครับ
โอเค on สวยงามเป็นไงผลงานเขาโอเคไหม
เอาขวาเลยครับวันนี้
ก็ ออกขวานิดๆนะครับ
ออกขวาปกตินิดหน่อยใช่ไหม
แต่อันนี้เซตกรีนแบบ
ซอฟ จัด
resort course เลยนะครับค่อนข้างนุ่มๆ
โอเค อ่ะคุณเตรียมพร้อมตีใหม่ ขอ ระยะเดิมระยะเดิมนะเขาจะได้เหล็กเดิม
ครับ กรีนเร็วขึ้น
กินเร็วขึ้น
fast
แข็งขึ้น
กินแข็งขึ้น
นะครับ โอเค
<laughs>
แค่สองตัวพออ่ะ
โอเค
อ่ะ
ผมว่าลูกนี้ถ้าผมแบบเข้าธงพอดีน่าจะ
ไม่เพราะอันนี้มันมันเซตได้ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเตรียมสนามให้มันแข็งและให้เร็วได้
อืมอันนี้น่าพอดีครับ
โอ้โห
โด่งเลย วิ่งไปพอดีวิ่งไปพอดี
ตรงเป็นเส้นเลยฟีเวอร์
อ่าอันนี้สวยครับ
โอ้โหอันนี้ก็ตีดีจัด
อันนี้
ครับ
ตีดีจัด
ตีดีครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าทันดูเนี่ยจะเห็นว่า บอลมันเด้งนะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมรอบแรกมันตกแล้วมันอยู่เลย
ตกแล้วอยู่เลยครับ
อันนี้บอลตกแล้วมันยังเด้งเด้งไหลๆไป
อืม
ก็ถ้าดูจากระยะ carry กับ total นะครับ
อืม
ลูกแรกเนี่ยจะเป็นแบบกรีนนุ่ม
อืม
นะครับ
carry ร้อยหกหก
ร้อยหกหกวิ่งหลาเดียว
ใช่
หนึ่งหลา
นะครับแต่พอเป็นเซตกรีนแข็งนะครับ land angle เท่ากันเลยนะครับ descent angle เท่ากันเลยแต่ดูลูกจบครับ
อื ม
วิ่งไปอีกเกือบสิบหลา
วิ่งไปเก้าหลา
เก้าหลา
<laughs> ใช่ครับ
วิ่งไปเก้าหลา
อืม
อืม อันนี้คือปัจจัยที่สนามเขาเซตแล้ว control ได้
ครับ
ใช่ไหม บังเอิญไอ้พวกลมเลิมอะไรพวกนี้เราเราเราเซตได้แหละในเครื่องแต่ว่า มันก็จะไม่แฟร์
ครับ
เพราะว่าสนามจริงๆมันมัน control ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ คุณยังตีไป on สวยอยู่อ่ะ เอาใหม่ปรับโจทย์
อืม
ขยับเป็นสองร้อยหลา
อ่ะได้ครับ
เพิ่มมายี่สิบ
โอเคครับ
โอเค ก็ยังออนอยู่ แต่พัตไกลขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณตีดีมากนะ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ <laughs>
เฮ้ยคุณตีดีจริงๆคุณตีดีจริง
ระดับแชมป์เอเชียนทัวร์ครับ
สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นนะครับ ความท้าทายอันที่หนึ่งคือแน่นอนเขาต้องเปลี่ยนเหล็ก
อืม
อันที่สองคือระยะเราเราดูได้ว่าห่างธงเท่าไหร่เมื่อกี้สองลูกเทียบกันระยะพัตที่เหลือแล้วกัน
ห่าง เหลือ ทูพินนะครับ
หกหลานิดๆหกเกือบเจ็ดหลาเจ็ดหลา
ยี่อ่า เจ็ดหลาครับ
อืม
ลูกล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้น
กะอ่าสามหลานิดนิดเองครับ
สามหลาคือเก้า เก้าฟุตกับยี่สิบฟุต
เก้าฟุต
อืม
ครับ
<coughs>
ใน stat การพัตของตัวเอง ถ้าคุณเหลือเก้าฟุต เปอร์เซ็นต์ลง ลายไม่ได้ยากเกินไป เปอร์เซ็นต์ลงของเก้าฟุตคุณคุณคาดหวังประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืมผมคิดว่าน่าจะสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าลง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ลงแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบฟุต
สักเหลือประมาณสักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับสามห้าสี่สิบป่ะครับ
เยอะมากนะ
โอเค
สามห้าไม่แต่จริงๆช่วงเนี้ยผมผมผม
เขาพัดดีเขาพัดดี
พันปี
ผมช่วงเนี้ยผมผมพัดไกลดีกว่าดีกว่าใกล้ๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับระยะกลางๆพัดดีกว่าระยะใกล้
อ๋อเหรอ ไม่แต่ว่าสิ่งที่เห็นนะครับสิ่งที่ได้เห็นก็คือว่า เมื่อกี้เราคุยกันว่า Championship Course ในที่นี้มันคือกรีนแข็ง
ครับ
กรีนเร็วแล้วก็ระยะยาว
ครับ
สิ่งที่เรายังไม่ได้ทดสอบกันคือเรื่องแฟร์เวย์
อืม
ใช่ไหมว่าถ้าแฟร์เวย์แคบก็คือต้องตีจาก rough แต่เนี้ย ให้เห็นว่า ในตัวของ เพิ่มระยะมายี่สิบหลาเนี่ย จากระยะที่ ค่อนข้างมีหวังว่าจะลงสูงกว่าครึ่ง
อืม
ครับ
เป็นต่ำกว่าครึ่งทันทีเลย
ครับ
ทั้งๆที่เขาก็ตีไปดีมากเมื่อกี้นี้
ครับ
อันเนี้ยมันคือความท้าทายของ Championship Course สนามกอล์ฟจริงแล้วมันปรับให้ท้าทายขึ้นหรือยากลงได้นี่เราไม่ ยังไม่ ยุ่งเรื่องธงนะ
อ่า ครับ
คุณยุ่งกับธงให้เขาหน่อยดิ ขออีกที
โอเคครับ
เราเราเพิ่มเมื่อกี้คือแบบเขาเรียกแบบแนวรายการรายการ ต้องการให้ยากแต่นี่เริ่มเป็น major แล้ว
โอเคครับ
อ่า
ย้ายธงไปไว้ริมน้ำหน่อยที่
ธงเนี่ย อันนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าดูเนี่ย เหมือนธงเหมือนจะง่ายนะครับ
ฮะ
แต่ผมบอกเลยว่าไม่ง่าย อ่า
เพราะว่ามันตรงส่วนแคบสุดของกรีน
อ่า ถูกต้อง อ่ะให้ฟีเวอร์อธิบายก็ได้ครับ
ใช่
อ่ะ
ก็มันเป็นส่วนแคบสุดของกรีนนะครับ คือธงแรกอะครับมันจะง่ายกว่าหน่อยเพราะว่า คือสมมุติถ้าตีเคลียร์แค่ครึ่ง ครึ่งครึ่งแรกของกรีนข้างล่างอะครับมันก็จะเคลียร์ทุกอย่างแล้ว
อือ คือตีไปอยู่ครึ่งหลังของกรีนปั๊บมันจะไม่ตกน้ำแล้วใช่ไหม
มันก็
ใช่ครับเพราะว่าอย่างธงธงหลังเนี่ยครับเราก็สามารถตีเคลียร์น้ำได้เลยอะไรเงี้ย
เคลียร์น้ำแล้วก็
ครับ
คือมันก็
ทางขวาก็จะพื้นที่กว้างกว่าด้วย
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ แต่ธงเนี้ย
แต่ว่า อืม
สังเกตว่าซ้ายก็น้ำขวาก็ทราย
อืม
นะครับ แล้วกรีนเนี่ยแคบกว่าด้วย
ใช่
อืม
นะครับ
ถ้าจะเล่นกับธงก็ต้องแบบอาจจะเสี่ยงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าถูกต้อง
ใช่ใช่
นะครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็เพิ่มความยากอีกนิดหนึ่งนะครับลองใส่ลมดูสักนิดหนึ่ง
ลมด้วยเลย
ผมไม่ทันขอเลย
ครับ
คุณใจตรงกับผมมากเลย
เอาเป็นว่า
ขวาไปซ้ายได้ไหม
ขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็สัก Championship Course ก็น่าจะเกินสิบไมล์อยู่นะครับเอาสักสิบห้าแล้วกัน
อ่าฮะ
นะครับ
อันนี้คือลงขวาซ้ายอย่างเดียวไม่ไม่ทวนหนีใช่ไหมครับ
ลมขวาไปซ้าย
ลมขวาไปซ้ายติดทวนนิดๆอ่ะขวาซ้ายตก
โอเค
อ่ะขวาซ้ายตรงๆเลยครับเนี่ยอ่ะ
ขวา
อ่ะสามนาฬิกาครับลม
ร้อยเก้าห้าขอบขอบเท่าไหร่ครับขอขอดูขอบหน่อยได้ไหม
ขอบขอบหน้า ร้อยแปดสิบครับ
ครับ
มีเสียงถอนหายใจเกิดขึ้น มีเสียงถอนหายใจเกิดขึ้นเล็กน้อย
ถึงธงร้อยเก้าสาม โอเค
ถึงธงร้อยเก้าสาม
ห้า
เฉลี่ยลมหนึ่งไมล์กี่หลาครับโปรฟีเวอร์
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> กี่หลาครับ
ตีไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้า หลา
อ๋อโอเค
เดี๋ยวตีไปประมาณ หนึ่งจุดห้า หลาต่อไมล์
ใช่ครับ
ไม่ใช่ให้เขาตีไปแค่ หนึ่งจุดห้า หลานะเพราะลมมันสิบห้านะ
ใช่ <laughs> ครับ ครับ
อ่าโอเค
โอเค
หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า
อันนี้คือลมขวาซ้ายสิบห้าไมล์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ ขวาซ้ายสิบห้าไมล์ก็คือเอาคำนวณให้คนทางบ้านด้วยแล้วกันมันคือควรจะเผื่อประมาณสัก
ก็คูณ หนึ่งจุดห้า ก็สักยี่สิบหลายี่สิบนิดๆเกือบสามสิบ
คือเล็งไปซ้ายว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าถ้าเล็งมาขอบซ้ายนะครับ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย สีขาวๆมองไม่ยี่สิบหลาพอดีทางขวาสุดของซ้ายนะครับ
โอเคขอบขวาสุดของทราย
อือฮึ
ก็คือตรงเนินนู่นเลย
อ่าครับ
โอ้โห
รอดไหม โอ้สวยมาก
เขาตีดีจริงๆตอนนี้
ก็โดยพัดไกลหน่อย
เฮ้ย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 
อ่าอยู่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 ครับอยู่ อันนี้คือแบบผมผมรู้สึกตีแบบตีใส่ทรายแล้วก็รู้สึกคัดคัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแต่ลมมันแรงจริง
ลมมันแรงจริงอะไร
ลมมันแรงจริง
ลมมันแรงจริงมันดันมาจน
อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับไปนู่นเลย
เกือบตกน้ำเนี่ย
เกือบลงน้ำ
เพราะฉะนั้นความสนุก ความท้าทายแน่นอนของอุปกรณ์พวกนี้ มันก็คือคุณเซตได้
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับยิ่งถ้ามีสนามที่ คุณกำลังจะไปแข่ง
ใช่ครับ
แล้วคุณพอจะรู้สภาวะอากาศคุณเซตได้เลย ว่าทวนลมตามลมลมแรงฝนตก อะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือข้อดีของเทคโนโลยีที่ทำให้เราจำลองได้ง่ายขึ้น
ก็ รู้สึกจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ปี The Open
อืม
มีจอร์แดนสปีดก็ซ้อมเนี่ย
อ่า
พวก indoor พวกเนี้ยซ้อมสนามที่เขาจะไปแข่งเลย
อืม
อืม
เขาจะเห็นภาพก่อน พวกนี้ก็มัน
อ่ะเพราะถ้าไปหลุมจริงแล้วเจอหลุมนี้แล้วเจอลมเฮ้ยลมแรงมันก็พอนึกออกเฮ้ยเล็งไปขอบบังเกอร์มัน
อ่าใช่ใช่อืมใช่ครับ
ใช่ป่ะมันพอจะ มีภาพในหัว
ครับ
อืม
ก่อนเจอของจริงแล้ว แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเวลาดูทีวีดูเนี่ยฟีเวอร์ไปแข่งหรือแม้กระทั่งแท็บเฮ้ยนี่เขาไปแข่ง Thailand Open มา
ใช่ใช่ใช่เจออยู่ตีดีด้วยครับตีดีด้วยครับ
ผลงานดีด้วยนะ ดีด้วยนะเออสิบห้านะทำโทษไปวันๆอยู่แต่ไก่คอมเนี่ยนะอะไรไงก็ไม่รู้
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ดูทางทีวีนะครับดูพวกนี้เขาตีก็จะจะเริ่มสังเกตเราค่อยๆเก็บประสบการณ์ครับว่าสนามที่เขาเล่นเนี่ยมันท้าทายนะครับสนามที่เราเล่นก็ท้าทายมันท้าทายสำหรับระดับฝีมือหลังอย่างเรา
อืม
ครับ
อยู่แล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเล่นสนามแล้วรู้สึกเอ๊ะมันเริ่มง่าย คุณเริ่มต้องการความท้าทายเพิ่มเติม
อืม
ครับ
คุณอาจจะวิธีเล่นของคุณคุณอาจจะต้องใช้ถอยไปท่านหนักไปเอา
อาใช่
เพราะว่านั่นคืออันเดียวที่คุณ control ได้คุณไป control ให้กรีนมันเร็วขึ้นแข็งขึ้นคุณทำไม่ได้
อืม
แต่พวกโปรที่เขาเล่นอ่ะถ้าคุณอยากไปลอง คุณก็ไปลองแบบตามรอยเขาใช่ไหมเขาเล่นเสร็จวันอาทิตย์
อ๋อ ใช่วันวันอาทิตย์ก็จะมีมีอยู่อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
วันจันทร์ ใช่ไหมคุณไปตีวันจันทร์ถัดไปจากวันอาทิตย์ที่เขาแข่งเสร็จเนี่ยคุณจะได้เจอสภาพกรีนมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆเงี้ยเพราะมันโดนบดแล้วจนถ้าหญ้ามันจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยคุณจะได้สัมผัสกับ
อืม
Championship Course แล้วคุณจะเห็นว่าอ๋อเวลาปักธงห่างมาเจ็ดหลาห้าหลากับสามหลาพวกนี้คุณคุณเจอสามบ้างไหม
เจอครับที่เกาหลีเจอครับ
อืม
นี่
มีครับมี
มีครับมีสามหลา
สามหลา สี่หลา
ใช่
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาปัก
ซ้ายขวา
ใช่ซ้ายขวา
คือจากขอบเข้ามาแค่สามเงี้ยแล้วเนี่ยริมน้ำเข้าไปแค่สามขึ้นมาเงี้ย
อืม
มันก็ทรมานจิตใจน่าดู
ใช่
ครับ
Championship Course หมายความว่ายาวแคบ
แคบ รับหนา
รับหนา กรี
นะครับ
กินแข็ง
นแข็ง
กรีนแข็ง
กรีนเร็ว
ใช่
ครับ
เจอบ่อยไหม
ปล่อยครับ
อาชีพก็ทรมานนะถ้าหาฟังดูแล้ว
<laughs>
ผมว่าผมชิงฉับทัวร์อยู่แถวนี้สนุกแล้ว
ถ้าสนามในไทย Championship Course
เออ
อืม อมตะ <laughs> มากๆอมตะ
ใช่ใช่แต่ผมยังไม่เคยยังไม่เคยเล่นอมตะ
อมตะนะ
อุ้ยแต่อมตะเวลาเลี้ยงรับอะเล่นยากมากนะ
ใช่ๆ
อืม
พี่เจเคยตีผมตีเหล็กแปดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลา
อม
ระยะผมนะจากแฟร์เวย์ผมไปตีที่อมตะแล้วลูกจม
ครับ
rough ในช่วงที่เขาเตรียมสนามให้แข่งเนี่ย
อา
ผมว่าผมตีได้มาสักเจ็ดสิบหลาเองมึงออกมา
ครับอมตะนี่
<laughs> อืม
ระยะหายเกินครึ่งอ่ะผมไม่เข้าใจว่าพวกนี้เขาตีออกมากันได้ยังไงผมดูกาเซียตีปุ้งลอยเหมือนระยะปกติเลยว่าโอ้ตายแล้วเราสู้ไม่ได้เลยอ่ะมันต่างกันมากโดยสิ้นเชิงแต่ไม่แน่ครับเดี๋ยวอาจจะมี
Championship Course นะ
Stone Hill เพิ่มอีกอัน
อืม
ครับลิฟกอล์ฟ
ที่จะเพราะว่าก็เขาก็เตรียมพร้อมที่จะจัด
อืม
เวทีระดับโลก
ครับ
ครับ
ในเมืองไทยกันอยู่นะครับ
ครับ
Championship Course เป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรครับน่าดูแน่นอนน่าลองไหมเตรียมตัวให้พร้อมไปลองดู
อืม
มันดีเหมือนกันครับ